สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมากินขาหมูนะครับ ขาหมูแบบทอดนะครับ ไม่ใช่ต้มไม่ใช่นึ่งนะครับ อันนี้จะทอดๆนะครับ ดูครับ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะครับ แต่ว่าหอมมากเลยครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็จะมี2น้ำจิ้มนะครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ บอกเลยว่าสุดยอด ถ้าไม่บอกก็สุดยอดครับ อร่อยครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ มี2น้ำจิ้มนะครับ นี่ครับ น้ำจิ้มนะครับ โห น้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มแจ่วนะครับ รับรองเลยวันนี้ ท้องป่วนแน่นอน อร่อยทั้ง2น้ำจิ้มเลยนะครับ ไม่รู้จะจิ้มอันไหนละ เอาละครับ เราก็จะเริ่มกินแล้วครับ กินครบก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ รอบนี้เอาเนื้อเน้นๆก่อนนะครับ นี่ครับ ลองด้วยซีฟู้ด เอาซีฟู้ดก่อน กินซีฟู้ดก่อนนะครับ รอบนี้นะครับ มันนะครับ นี่ครับ กับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ โอ้โห กินครับ แข็งเหมือนกันนะเนี่ย กัดให้ไม่ขาดนะครับ ใครเหรอครับ เราจะเติมน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปในปากนะครับ เรียกผักนะครับ สุดยอดครับ นะฮะ รอบนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เติมน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปนะครับ ตอนนี้เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่เลยครับ แต่ว่าอร่อยครับ ต่อเลยครับ เราจะราดน้ำจิ้มนะครับ ราดไป แล้วก็นี่ซีฟู้ดใส่เข้าไป เอาแล้วครับ โหน้ำไหลแล้วครับ ฟินมากเลยครับ ฟินจน ง่วงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จิ้มซีฟู้ดนะครับโอ้โห แต่ว่าปากของเล็บ ไม่รู้จะกินได้เท่าไหร่แล้วอะไรเท่าไหร่ อีกคำอ่ะ กินผักนะฮะ กับน้ำจิ้มแจ่วครับ ใหญ่กว่าถ้วยน้ำจิ้มนะครับ เติมน้ำจิ้มก่อน เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เรามาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ